สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งค่าใน Facebook นะคะ เราจะมาเปลี่ยนปุ่มเพิ่มเพื่อนให้เป็นปุ่มติดตามนะคะ ก่อนอื่นเราลองไปดูก่อนว่าเพื่อนๆของเราจะเห็นของเราในมุมมองแบบไหนนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกที่ตรงรูปภาพของเราเนี่ยค่ะ กดไปเลยค่ะ แล้วก็มาเลือกที่จุด 3 จุด แล้วก็ให้เลือกดูในมุมมองของน่าจะของเราแล้วค่ะ กดเข้าไป เห็นไหมมันจะเป็นปุ่มเพิ่มเป็นเพื่อนนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นปุ่มติดตามนะคะ กดกลับออกมา กลับมาเลย ให้เราไปที่การตั้งค่านะคะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ กดเข้าไปเลย แล้วให้เพื่อนๆเลือกคำว่าทางลัดไปการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ กดไปเลย แล้วให้เพื่อนๆเลือกคำว่าตรวจสอบการตั้งค่าเป็นส่วนตัวที่สำคัญนะคะ กดเข้าไปเลยมาหน้านี้แล้ว เพื่อนๆจะเห็น ให้เราเลือกบล็อกที่ 3 นะคะ หรือว่าวิธีที่คนอื่นจะค้นหาคุณพบบน Facebook นะคะ กดเข้าไปเลยดำเนินการต่อเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะขึ้นว่าทุกคนนะคะ ให้เราเปลี่ยนมาเป็นเพื่อนของเพื่อนนะคะ กดไปเลยเปลี่ยนเลย แล้วก็กดถัดไป ถัดไป แล้วก็ถัดไปนะคะ แล้วก็ตรวจสอบหัวข้ออื่น กดไปเลยทีนี้ก็กลับไปดูเลยค่ะ กดกลับกลับกลับ แล้วก็กดมาดูที่รูปภาพของเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดไปที่มุมมองเหมือนเดิมเห็นไหมคะเพื่อนๆ มันจะเปลี่ยนเป็นปุ่มติดตามแล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะง่ายๆ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากให้เป็นปุ่มติดตามก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ